กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนามื้อนี้สาวครูก็มีโอกาสพี่น้อง ขึ้นทางด่วนถือว่าเป็นเทื่อทำอิฐของสาวครู ที่มีโอกาสขึ้นทางด่วนของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิป ก่อนเราจะขึ้นทางด่วนได้แน่นอนว่าเราต้องมีการจ่ายเงิน จ่ายเงินอยู่ไปประมาณ ไปบ่แม่นประมาณดอกเช้า จ่ายเงินไปอยู่ห้าสิบบาทพี่น้อง ค่าทางด่วน แต่ว่าค่าทางด่วนถึงว่าสิเป็นทางด่วนแล้วเพิ่นก็บ่ได้ เบิดเพียงส่ำนี้เด้พี่น้องเพิ่นก็มีการ บูรณะสร้าง ทางเพิ่มอีก อันนี้เรามาเบิ่งวิวทางทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าทางด่วนเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ก็ดีใจอยู่เนาะขึ้นมา ขึ้นทางด่วนเราสิมาเบิ่งวิววิวทางด่วนว่า คิดว่า เราขึ้นมาทางด่วนคิดว่าเพิ่นสิเซา ก่อสร้างพี่น้องก็ยังยังอยู่ เห็นบ่เสา ถึงว่าสิเสียค่าทางเนาะพี่น้องแต่รถก็รถก็หลายอยู่ใด ถือว่าหลายอยู่รถก็ ขึ้นทางด่วนไปเทื่อทำอิฐก็ ก็ดีใจอยู่นะ เออ มาแนมลงไปก็เห็นวิว โอ้ยพี่น้องพี่น้อง คืออลังการแท้อันนี้ป๊าดเด้อ อือ จักเพิ่นเอิ้นว่าเส้นหยัง สาวครูก็บ่รู้ดอก อ่า มันมีพญานาคพร้อมพี่น้องในเสาอ๋อเสาก็ใหญ่ใหญ่ อ๋อ โอ้ย อา หันมาทางข้างพี่น้อง เห็นวิว ของกรุงเทพ อืม อาเด้อพี่น้อง อืม ไปเด้อพี่น้องเด้อไปนำกันกับสาวครู อืม ป๊า อืม งามเนาะพี่น้อง อุ้ย รถก็มาคบกันในนี่ อ้าวิว ตึกก็หลายแรงอีหลี ตึกมีแต่ชั้นสูงๆ ฉวยโอกาสเบิ่งอั่น เบิ่งวิวของกรุงเทพพี่น้อง ก็ไวอยู่เนาะ สมว่าเพิ่นเอิ้นอั่นทางด่วนอยู่ อืมเบื้องหน้าเบื้องหน้าขาเข้าพี่น้อง อ่าโอ้ยยังมีไปต่ออีกเด้อพี่น้องเอ้ยพู้น อ่า อื้อฮือ ก็บ่แปลกเด้อที่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์ว่า อั่น อันนี้แม่น อั่น ทางเที่ยวส่ำทางเที่ยวไปเมืองนาเพิ่นว่า เพราะว่า อั่น อยู่นี่เนาะ คือสาวครูหั้น สาวครูหาก็มา มันก็เป็นอันสิ่งแปลกหูแปลกตาคือว่าหั้นแหละ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อืม เบิ่งขอบข้างทางพี่น้อง ก็มีเรือนเนาะ หรือว่าตึกอาคารสถานที่ที่แบบว่าเพิ่นสร้างขึ้น อุ๊ย อันนี้รถเดะหม้องพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ หม้องจอดรถ ว้าโตเป็นเท่าใดชั้น อืม เส้นทางยังอีกยาวไกล โอ้ เมฆก็งามงาม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบใจหลายๆสำหรับผู้ติดตามแล้ว แล้วก็ให้กำลังใจสาวครู ลาไปก่อนเด้อเด้อคลิปนี้ เราสิไปไสเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งก่อนชลบุรี โอ้